ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คแพลตินัมเดือนเมษายน นี่ มีพวกนี้นะ ซื้อเลย มาเปิดกัน จะเปิด Lucky Box ก่อน 1M ครับ 300,000 แคปซูลเลเวล10โอ้ เปิดนี้ก่อน เราจะมาเปิด 10U ก่อนแล้วกัน เป็นเมสซี่นะครับ 70 ล้าน 1 2 3เปเป้ 12 ล้าน 06 World Cup เป็นเวียร่า โล ซ่อม ตอตติ ที่ 7 ตอตติ 29 ล้าน สุดยอด มา18 30 ตอเลส 1 2 3เฮ้ย ใครอะ โอ้ปีย่า 7 ล้าน เดี๋ยวไปเคลียร์ทีมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาเปิดต่อ Best Player 08เจมส์โรดริเกส 10 ล้าน มาพวกนี้ต่อเลยครับ 90 Team of the Season 1 2 3โอ้พี่ อูบาไม่ยัง หมายเลข2ตัวนี้ <laughs> โอ้โห ที่ 11 มา ต่อไป โอ้ย ต่อ โอ้ย เดนิเอลเวส อูบาไม่ยังกับเดนิเอลเวสนะครับ 50 50 50 เนี่ยก็ลัน 1 2 3โอ้เอ็นเอ็นอาซา11 ล้าน ไปที่2เนียงกลัน1,700,000 4 ล้านจอเทอรี่ เดนนี่ออกคลาย เดนทันนี่ออกคลาย2 ล้าน 30มา อู้เนมา ที่5นะครับ มาแล้ว32 ล้าน เดี๋ยวขอดูที่ท้ายแบบ เอเนจี วิสมัน ไปท้าย เซอร์เจียวรามอส ผมเชื่อว่า อ้าวทำไมโรนัลโดแพงกว่า โอโซเลสเหลือ75แล้ว ราคามันลงแล้วนะครับ น่าจะใกล้เหมือนเดิมแล้ว เหมือนตอนอัพแพท1 2เดี๋ยวนะ ทำใจกัน 1 2 3โอ้ยโซเลส <laughs> สวยงาม <laughs> โซเลส15 ล้านมาแล้ว เยี่ยมเยี่ยม ขายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับใช้ไม่เข้ามือ แล้วการ์ด5 7 ล้าน มา7 ล้านเงิน ดูทีมก่อนนะครับ ตอตติ29สรุปนะครับปรากฏว่าประมาณ210 ล้าน หักลบภาษีก็ประมาณน่าจะประมาณ200 ล้าน หรือต่ำกว่านั้น ถือว่า คุ้มนะครับคุ้มใช้ได้รอบนี้ ก็หกลงไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ คลิปฟรีบวกฟีฟ่าเนี่ย จะมาใหม่นะครับ เริ่มกลับมาทำแล้วครับ ครับสวัสดีครับ สรุปนะครับปรากฏว่าประมาณ210 ล้าน หักลบภาษีก็ประมาณน่าจะประมาณ200 ล้าน หรือต่ำกว่านั้น ถือว่า คุ้มนะครับคุ้มใช้ได้รอบนี้ ก็คงต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ คลิปตีบวกฟีฟ่าเนี่ย จะมาใหม่นะครับ เริ่มกลับมาทำนะครับ ครับ สวัสดีครับ